บ่จำเป็นต้องใส่ดอกสิ
สวัสดีครับผมเจอกับกึ่มอีกแล้วหนึ่งคลิปนะครับ เจอกันค่ำๆมืดๆนะครับ วันนี้ หลังจากที่ผมนะครับกับเจ๊นะครับผม ไปส่งทลายปาล์มกลับมานะครับผม ผมจะพาพี่ๆไปดูนะครับ หมูหยองนะครับ เรือทลายสับนะครับ แล้วก็ ผมจะพาพี่ๆไปวัดดูขนาดของดอกเห็ดนะครับ โดยใช้เครื่องมือมาตรฐานคือเวอร์เนียนะครับ ผมจะพาไปวัดเบื้องเส้นผ่าศูนย์กลางของมันนะครับ ว่าดอกเขาโตแค่ไหนนะครับ ไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะเดินทางเข้าไปในโรงเรียนกันเลยแต่เดิน ไปครับผม เอาเจ๊เปิดประตู ไปเบื้องกันเลยนะครับ ไปดูพร้อมๆกันนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยว่า ดอกเขาจะโตแค่ไหนนะครับหนูเอาแก้วมาไหม ไม่ได้เอามาเหรอเออเอาแต่เวอร์เนียแล้วก็เอาแก้วมาวัดเทียบด้วยสิ เดี๋ยวผมย่างไปเอาแก้วกันเด้อ เดี๋ยวให้เกียร์เพิ่นเป็นคนเปิดประตูฐานนะครับ ใส่ละแก้วห้อยใส่ละพ่อ นี่นะครับ ผมจะเอาแก้วน้ำใบนี้นะครับ ใบใหญ่ๆนี่เลย ไปวางนะครับ นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อ ไปเดี๋ยวคลิปมันสิยาวพด เจ๊เปิดประตูรอแล้วนะครับ ไป ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ครับ ผมไม่อยากจะเอ่ยนะครับ หน้าร้อนนี่นะครับ ผู้ใดอยากได้ทลายซับนะครับ ผมเชียร์เลยนะครับ ผม อันนี้หนึ่งดอกนะครับ เห็นบ่นี่ อันนี้หนึ่งดอกนะครับ หนูจับเบอร์นี้ให้ป้าหน่อยเปิดไฟเลย ค่ะ อันนี้เด้อเห็นบ่ผล ให้เทียบให้เบิ่งนะครับ มาดูนี้ นี่ดอกหนึ่งนะครับ เห็นไหมนุ่น มันใหญ่มากนะครับ เห็นบ่ผล ดำปึ๊ด นี่ เริ่มมาเยอะแล้วนะครับกำลังมาเยอะนะครับทลายสับ แต่ ถ้าเป็นหน้าร้อนคงจะดอกใหญ่กว่านี้ <coughs> อุ้ย <coughs> ถ้าเป็นหน้าร้อนคงจะดอกใหญ่กว่านี้นะครับ <coughs> โอ้ยแม่งบีเข่าปาก เนี่ย มึงดูผล มันไม่ใช่ดอกเล็กๆนะโอ้บ่อยากว่างถือดอกเห็ดเฮ็ดจังไดเนาะเอาหนูวางสิ เอาให้เจ๊เป็นคนวางนะครับ
มันจะเทียบให้ดู
ให้เทียบไปดูพ่วนนะ สูงเกือบเท่าแก้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเวอร์เนี่ยวัดให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวผมพามาดูก่อนนะครับ เนี่ยเห็นป่ะพุ่น เอา เบิ่งเอาเลยพุ่น เบิ่งเอาเกือบซ้ำแก้วแก้วใบใหญ่ๆนะครับผม มันดอกใหญ่มากนะครับ เนี่ย นี่ดอกนี้เต็มแก้วนะครับ ดอกนี้เต็มแก้วนะครับ เอาหมูดูมุมนี้เอาวางใหม่สิหนู ดอกนี้เต็มแก้วนะครับ
ไม่อยากวางโดน
กล้องไม่ซูมนะครับอันนี้นี่นี่ชัดแล้วนี่
เลยอะ
อีพออีเมียเอ้ยหมูสับ หมูหยองนะครับ หรือว่าทลายสับนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนะ อ่าเขาจะมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าขนาดร้อนนะครับถ้าหน้าร้อนผมว่าดีกว่ากากมันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ แต่หนาว แต่หนาวก็ยังดีกว่ากากมันนะครับ มองดูผมนะ ป๊าดเอาถึงเวลาที่ผมจะทำการวัดแล้วนะครับ ผมจะวัดเส้นผ่าศูนย์กลางให้เบิ้งนะพี่ดอกพี่ อ้าโห้ยผมนะ เอาเอาหนูถ่ายป้าจะเป็นคนวัด เอาแก้วมานี่ หนูถอยออกไปอีกค่ะ ไฟมาให้ป้า โอเค พี่ๆดูนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไฟก่อนนะครับ นี่เด้อ เบื้องน้ำกันเด้อเบื้องเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับผม เอาหนูถอยออกไปถ่ายให้มันชัดๆพี่ๆดูนะครับวัดให้เห็นพร้อมกันนะครับ
โอเค
ว่าเส้นผ่าศูนย์กลางของดอกเขา มันจักเส้นนะครับ
เอาไฟแง่งนี้นะ มันบ่เห็น
นี่
โอเค
เห็นบ่เบื้องนี่เห็นตัวเลขบ่ครับ หกสิบสี่จุดสามสองนะครับ หกเส้นเครื่องนะครับผมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของดอกนะครับ
เอาให้ดูกันชัด
ดูชัดๆนะครับเห็นไหมนั่น หกเซนครึ่งนะครับ ยังไม่เก็บนะครับเออยังไม่เก็บนะครับเมื่ออื่นเช้านะครับ
ๆดอก ดอกนี้ล่ะ
เอาดอกนี้นะครับนี่ศูนย์นั่นนี่เด้อ เห็นไหมเวอร์เนียเป็นศูนย์นะครับ
อ่าโอเค
ถอยออกไปอีกนู้นนะ อ่ะโอเคค่ะ หกเซนครึ่งนะครับ มาเบิ่งดอกนี้เด้อ นี่ ดอกนี้หก สิบสองหกสิบสองจุดเก้าเก้า
อ้าว
ตีไปหกสิบสามก็คือหกเส้นสามมิลนะครับผม นี่นะครับเห็นบ่นี่ มันบ่น้อยเด้อพี่น้องหกเส้นสามมิลพูด จะเบิ่งเอานี่เห็นบ่นี่ มันไม่เล็กนะครับไม่เล็ก ให้เบิ่งเอา พี่อีกดอกหนึ่ง เห็นไหมนี่อีกหนึ่งดอกนะครับนี่ นี่ที่มือผมชี้หนูถอยไปอีกครับ
ไม่มันชัดอยู่โอเคค่ะ
นี่ให้มือให้เห็นด้วย
ค่ะ
เอาเดี๋ยวที่วัดให้เบิ่งอีก ไซส์เดียวกันนะครับ ไซส์เดียวกันนะครับผม เออ อันนี้หกเส้นนะครับนี่ เห็นบ่นี่เอาเวอร์เนี่ยผลวัดให้เบิ่งหกเส้น โอ้ยพออีแม่เอ้ยสิบดอกกิโล ดอกนี่เกือบสองดอกนั่นเกือบสามดอกสามดอกนี่บ่มันสิเครื่องโลหรือเปล่าครับ ผมว่าสามดอกน่าจะครึ่งโลนะครับนี่ข้างล่างอีกนะครับนี่มาดูมุมนี้นะครับเห็นไหมนี่
โอ้โหดู ดูดอกนี้
นูน ตัวนี้นะครับจะเป็นทรงสูงนะครับ เดี๋ยวที่วัดความสูงเบิ่ง เอาศูนย์ศูนย์นะครับ
โอเค
ศูนย์ศูนย์นะครับผมจะวัดความสูงให้ดูนะครับ ผมจะวัดความสูงให้เบิ่งไปได้บ่เบอร์เนี่ย โอ้ยดอกผมเน่าซะเนาะดอกเห็ดผมเนาะ โอ้ยเนาะ ความสูง ความสูงเกือบเจ็ดเซนนะครับผม หกสิบหกจุดศูนย์แปด นะครับ ความสูงเกือบเจ็ดเซนเอาพี่น้องคิดเอานะพุ่น ดอกเดียวนี่ความสูงเกือบเจ็ดเซนนะครับ นี่ดอกหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ อ่าหนาวนี้นะเออ หน้าร้อนปีนี้นะครับ ไม่ต้องไปเอากากมันเด้อทั่วมาหากึมเดียวกึมเสียวทลายทับไปส่งนะครับ ผมสิผ้าเห็ดนะครับ ไปออกไปข้างนอกพ่อแล้ว ออกไปข้างนอกก่อนนะครับ
เอาไม่ออก
ไปให้ป้าเดินก่อน
โอเคค่ะ
มาครับตามมาครับ ตามมาเลย ให้ชมแค่นี้แหละ แล้วเราจะมาฝอยข้างนอกต่อนะครับ
โอ้ยอ่ะป้า
อ่ะ หันกล้องมา หน้าร้อนนะครับ หน้าร้อน ผู้ใดอยากได้ทลายสับนะครับ ไปแท่นกากมันนะครับ อยากได้ดอกง่ายๆอย่างสี่นะครับ หน้าร้อนเจอกันนะครับผม แต่ว่าถ้าหน้าหนาวนี้นะครับ สู้ทลายหัวไม่ได้นะครับ ทลายหัวมาไว ทลายหัวนี่สิได้ใส่เงินไวกว่านะครับผม แต่ว่าทลายสับก็ดีอยู่ แต่เขาจะมาเรื่อยเกินไปนะครับ เขาจะมาเรื่อยๆ เรื่อยอยู่แต่ว่า มันบ่ทันใส่เงิน
อืม
เอาง่ายๆซะไป มันต้องมีหลายโรงเรือนจริงๆนะครับ มันถึงจะพอใช้ แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นทลายหัวนะครับ ผมเอาความเป็นประกันยังไงก็ออกนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่อยากได้ทลายหัวไปทำนะครับ รถหกล้อตอนนี้อาทิตย์หน้าคิวงานจนถึงวันที่เจ็ดเดือนธันวาคมนะครับ ก็คือผมจะหยุดทำโรงเรือนนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม ประมาณวันที่สิบเจ็ดนะครับ ผมจะเริ่มส่งทลายปาล์มนะครับ แต่ว่า ถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ จะเอา
จองจองคิวเข้ามาได้
จะเอาจองคิวเข้ามาได้นะครับผม ผมจะลงคิวไว้ให้ แล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนมีหลายโรงเรือนจะเอาสิบล้อหรือว่าจะเอาพ่วงวิ่งส่งได้ตลอดทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับกึมขอตัวลาก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม จะเอาเครื่องมือไปเก็บกัน ผู้ใดอยากได้เตาอบผู้ใดอยากได้กากมัน ผู้ใดอยากได้ทลายปาล์มนะครับ หรือว่าจะเป็นแกลบดำกากอ้อยนะครับ หินทรายผู้ใดกำลังเฮ็ดบ้านใหม่นะครับผมอยากได้หินทรายราคาถูกนะครับ ทักเข้ามาหาผมได้นะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด ห้า ห้า ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ขอบคุณครับผม